สวัสดีครับท่านผู้ชม เออวันนี้ไลฟ์สดโชว์ ไม่ได้เจอกันนานนะครับผมสำหรับผมคลิปผมก็หายไปสักพักหนึ่ง มีคลิปใหม่ๆขึ้นมากับคนอื่นบ้าง แล้วก็เชิญคนอื่นมาออกบ้าง ก็เดี๋ยวจะหาคนมาออก
ก็จะมี
พยายามหาคนมาออกเพิ่มไหม
มีอีกนะฮะที่คลิปต่อไปก็คุณสรภพ
คุณสรภพ
อืม
เอเห็น
เขาเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านหยุนหนานคุณหมิง
คุณหนานคุณหมิง เห็นคลิปกับเจกุย ผมก็เพิ่งดูพร้อมท่านผู้ชมนะครับ ผมก็ไม่รู้เลยเหมือนกัน เพิ่งดูพร้อมกันเหมือนกัน เจกุยเขาเขาเป็นใครครับทำไมเขาความรู้เขา
เจ๊กุยเขามีประสบการณ์ทางด้านเมืองแต้จิ๋วเยอะเพราะเห็นว่าเขาถูกสอนอบรม โดยวัฒนธรรมแต้จิ๋วมาตั้งแต่เด็กแต่จริงๆเขาเป็นคนไทย แต่บังเอิญเขาไปอยู่ที่กวางเจานะฮะ นานเป็นสิบปี แล้วก็ไปทำธุรกิจที่คุนหมิงผมก็ไปได้ไปเจอที่เมืองคุนหมิงแฟร์นะฮะที่เมื่อสักสิบปีที่แล้ว ก็ได้รู้จักกันแล้วก็เห็นว่าเป็นคนแต้จิ๋วด้วยกันกากีนัง
อืม ไก่กินนัง
ก็เลยเหมือนกับว่าพอเจอคนแต้จิ๋วในเมืองต่างแดนเนี่ยในเมืองคุนหมิงเนี่ยก็รู้สึกเหมือนเพื่อนเหมือนพี่เหมือนน้อง
อืมอืมอืม
เขาก็รู้สึกว่าเออคนแต้จิ๋วด้วยกันไปเจอที่เมืองคุนหมิงเอ่อเอ่อก็ก็เลยเชิญไปกินข้าว
spark เลยนะได้จิ๋วด้วยกันนี้ อืมอืมอืม
แล้วก็เชิญไปเยี่ยมโรงงานที่ที่ที่เขาทำอยู่เขาก็ชวนไปทัวร์โรงงานเขาเขาทำงานโรงงานเกี่ยวกับอาหารสัตว์ที่เมืองคุนหมิง
อืม อืม
ใช้ยี่ห้อไทยด้วย เอ่อแล้วก็ไปกินข้าวภัตตาคารแต้จิ๋วที่เมืองคุนหมิงก็อร่อยมากจนจนจนติดใจก็เลยพูดมาถึงเมืองไทยเลยอาหารแต้จิ๋วที่ที่เมืองคุนหมิง
อืม อืม
เขาก็บอกว่าเขาอยู่คุนหมิงมานานเขาก็มีความเชี่ยวชาญทั้งเรื่องต่างๆในคุนหมิงเขาก็แนะนำตอนที่ไปออกคุนหมิงแฟร์สิบปีที่แล้ว
ไปขายของใช่ไหมฮะตอนนั้น
ไปขายของทีมก็ไปเด็กคุนหมิงแฟร์แต่นั้นตอนนั้นแต่คุนหมิงแฟร์เนี่ยจริงๆแล้วไปไปเป็นสิบครั้งนะอย่างนั้นมันไม่รู้ครั้งไหนครั้งไหนละ
ครับ ก็ถามให้ท่านผู้ชม <laughs> ใช่วันนี้ก็ไปสักสามได้นะสองสามอ่ะ
ก็เรียนให้คุนหมิงแฟร์คืองานที่เป็นลักษณะของการ
อืม
exhibition ระหว่างประเทศ international เนาะก็จะมีชาติอาเซียนเข้าไปร่วมเขาก็เชิญไทยไปร่วม
ใช่มีลาวมีอะไรพม่า
อืม อืมตอนนั้นผมเป็น organizer จัดงานพาผู้ประกอบการสามสิบรายไปร่วมงานที่คุนหมิงแฟร์
ฟิลิปปินส์ อืม
ในนามของการค้าจังหวัดเชียงใหม่นะฮะก็ได้มีโอกาสที่ที่ได้เจอคุณสรภพด้วยเนี่ยแหละซึ่งสรภพก็จะมีมีเอ่อ แนวทางในการทำธุรกิจระหว่างประเทศแล้วก็มีวิธีการค้าขาย ต่างๆนานาที่เรามาเล่าสู่กันฟังเนาะก็อาจจะได้ชมในคลิปต่อไปคือวันนี้เราตั้งใจอย่างเงี้ยตั้งใจมาคุยสัพเพเหระ
ครับ อืม อืม
เรื่องต่างๆที่
อัปเดตสถานการณ์
เอ่อที่เราเราไม่ได้อธิบายในคลิปเพราะ
อันนี้ไม่ได้เตรียมอะไรเลย
ไม่ได้เตรียมคุยไปเรื่อยๆในคลิปเนี่ยมันจะพูดถึงเนื้อหาเนาะ
<laughs> ครับ อืม
แต่ตอนนี้เราจะพูดถึงเบื้องหลังของมันว่าไอ้ที่เรามาคุยกันเนี่ยเจกุยเนี่ย
อืม
เขาเป็นเจ้าของธุรกิจค่อนข้างเอ่อเขาเรียกว่าใหญ่โตเอ่อเป็นเจ้าของโรงงาน
ระดับหนึ่งระดับหนึ่ง
แต่สิ่งที่เขามีในตัวอย่างยั่งยืนแล้วก็มั่นคงก็คือว่าเขารักวัฒนธรรมแต้จิ๋วเราก็เลยได้คุยกับเขาแล้วเกิดความประทับใจในความรักของของเขาในวัฒนธรรมแต้จิ๋วก็เลยเชิญเข้ามา
อืมนี่ไม่ได้เจอกันนานมากอะดิ
สนทนา หลายปีหลายปี
หลายปีเพิ่งมาเจอกัน
พอดีเขาติดโควิดที่เมืองไทยตอนนี้ธุรกิจที่เมืองจีนเขาก็ให้ให้ทางคนจีนดูแลเขาเป็นหุ้นส่วนกันเนาะเขาก็เลยมาอยู่เมืองไทยมีเวลาเปิดธุรกิจใหม่
อืมอืม มันเขาพูดภาษาจีน
โอ้เก่งมาก
แต่แต่จิ๋วด้วย
ทั้ง จีนกลางแต้จิ๋วอะไรนี่ก็สบายมาก
ใส่ได้หมด
เขาบอกว่าพูดไทยยังสู้ชุดแต้จิ๋วไม่ได้
เขาบอกอะไรนะ
<laughs> เพราะเขาเกิดมาพูดแต่แต้จิ๋ว
อ๋อ
เออฉะนั้นฉะนั้นสิ่งที่ที่เราจะต้องเข้าใจนะว่ายังมีคนไทยบางคนที่มีความเข้มข้นทั้งเรื่องวัฒนธรรมแต้จิ๋วอยู่แต่เขาเป็นคนไทยนะครับเกิดเมืองไทยแต่เขาได้ถูกสั่งสอนเลี้ยงดูมาแบบวัฒนธรรมแต้จิ๋ว
อ๋อ อืม อืม
ก็จะมีความเข้มข้นสูงกว่าเราซึ่งเราเนี่ยถูกถูกสอนอีกแบบหนึ่งก็คือมีทั้งการศึกษาแบบไทยเนาะมีทั้งเพื่อนคนไทยแล้วก็มีทั้งเพื่อนคนจีน
โรงเรียนไทยนี่หล่อหลอมหนักนะถึงว่า
เอ่อขึ้นอยู่กับแต่ละโรงเรียนเอ่ออย่างทีมที่อยู่มงฟอร์ใช่ไหมมันก็จะออกอีกสไตล์หนึ่งอย่างป้าตอนเด็กๆเรียนโรงเรียนประชาวิทย์ซึ่งเป็นโรงเรียนจีน
อืม อืม
ก็เลยมีวัฒนธรรมจีนค่อนข้างเยอะครูค่อนข้างเข้มงวด
อืม
และใช้ภาษาก็ต้องใช้ภาษาแต้จิ๋วหรือภาษาจีน
อืม
คนรอบข้างก็มีแต่คนแต้จิ๋วทั้งนั้น
อืม
มันก็เลยทำให้เข้มข้น
อืม
แต่ทีมนี่คนรอบข้างเป็นใครบ้างอะ
เป็นคนเมืองครับคน
<laughs> ไม่ใช่มั้งมันก็ต้องมีคนหลากหลาย
<laughs> มีหลากหลายครับมีหลากหลาย
หลากหลายก็ก็เห็น
ส่วนใหญ่เป็นคนไทย
คนส่วนมากเป็นคนไทย
ครับคนไทยเหนือครับก็มีคนจีนบ้าง
อืม
พอมองหน้ากันก็รู้ว่าเออนี่มันก็น่าจะพ่อมันก็น่าจะเจ๊กๆหน่อย
เออ เออก็อาจจะเป็นสไตล์อย่างเงี้ยคนรุ่นใหม่นะวันนี้เรามาคุยเรื่องหัวเรื่องนิดนึง
เออ อัปเดตสถานการณ์
เอ่ออยากจะคุยประเด็นของเอ่อประวัติที่ที่จะเล่าสู่กับให้ทีมฟังเนาะคืออยากจะเล่าให้ทีมฟังก็เลยถือโอกาสมาอัดคลิปก็เรื่องอาเหล่าม่า
อืม เรื่องอะไรครับ อาเหล่าม่า
อาเหล่าม่าที่ป้าพูดถึงในคลิปบ่อยๆก็ ตอนนี้ท่านได้เสียชีวิต
อาเหล่าม่าทีม
อาเหล่าม่าทีมเป็นอาม่าป้าอ่า
อาม่าอาม่าปาครับ
เอ่ออาม่าป้านี่เขาก็มีมีอะไรจุดเด่นหลายๆอย่างที่จะมาเล่าสู่กันฟังเนาะเพื่อเป็นอุทาหรณ์แล้วก็เป็นตัวอย่างสำหรับคนหลายๆคนที่ที่จะเป็นคนแก่ในอนาคตแล้วก็จะเป็นคนที่มีลูกมีหลานป้ายังไม่มีหลานเนาะแต่ป้าคิดว่าคนที่มีหลานแล้วเนี่ย คนที่เป็นตาปู่ย่าตายายเนี่ยเขาเวลาเขาอบรมหลานเนี่ยเขาจะทำยังไงทีมว่า
เขาก็อยากจะ ทำให้มันเป็นยังไง <laughs> ก็สอน
<laughs> ลองนึกสิลองนึกสิถ้าเรา
ใส่เข้าไป
เอ่อสมมุติว่าเราเราเรา
ตั้งใจเรียนนะไง
เออ
เรียนเก่งๆไง
เราตอนนี้
คำธรรมดา
ตอนนี้เรามองอย่างนี้เรามองว่า
กินเยอะ
เรามองว่าคนลูกเนาะสอนลูกอย่างหนึ่งนะสอนหลานสอนอีกอย่างหนึ่ง
ๆอ๋ออันนี้ไม่รู้เหมือนกันครับผมยังไม่มีลูกยังไม่มีหลาน
เออ อ่านั่นนี่คือสิ่งที่กำลังพิสูจน์กันอยู่ว่าถ้าเราเลี้ยงลูกอย่างหนึ่งเลี้ยงหลานอีกอย่างหนึ่งจะเล่าให้ฟังก่อนเพื่อเป็นสังเกตเนาะ อาม่าผมหรืออาม่าเขาเนี่ย เปิดเมื่อปีคศพันเก้าร้อย เนาะ
ครับ
ก่อนราชวงศ์ชิงล้ม เนาะเพราะว่าเขาบอกว่าตอนที่เอ่อเขามีชีวิตพ่อเขามีชีวิตอยู่พ่ออาม่าเนี่ยเนาะพ่อพ่อที่เรียกอาม่าเนาะ
อืม อืม
พ่ออาม่ามีชีวิตอยู่เนี่ยยังไว้เปียอยู่แล้วพี่สาวเขายังมัดเท้าอยู่เลย
มัดเท้าคือให้เท้ามันเล็ก
เออ ยังเป็นคนรุ่นที่มัดเท้าอยู่เลยพี่สาวเขา
อันนี้ดังอยู่กับเรื่องมัดเท้าใครเท้าเล็กยิ่งยิ่งสวย
เออ อ่าแล้วเขาก็เอาเท้าให้ผมดูให้ป้าดูเท้าเขาใหญ่เขาบอกอาม่าไม่มัดเท้าเหรออาม่า เป็นคนต่อไปที่ไม่มัดเท้าคนแรก
อ๋อ
เออเขาบอกเขาโชคดีมากไม่งั้นเขาแย่เลย
เพราะเดินไม่ได้
เท้าเขาใหญ่มากเพราะเพราะบอกว่าเอาอาม่าไม่มัดเท้าแต่พี่สาวเขามัดเท้าแล้วก็พ่อเขาก็ค่อนข้างเข้มงวด
เรื่องมัดเท้าอ่ะ
อืม ไม่เรื่องวัฒนธรรม
อืม
พ่อเขาก็บอกว่าเออลูกพี่สาวเขาก็แต่งงานไปตอนอายุสิบหก อาม่าอาม่าก็เราม่าก็แต่งงานตอนอายุสิบแปด สิบเก้าประมาณเนี้ย
อืม อืม
อาม่าพ่อเขาก็บ่นทุกให้เขาฟังทุกวันเลย ขึ้นคานแน่ขึ้นคานแน่ภาษาจีนเรียกอะไรไม่รู้เนาะเขาก็พูดเล่าให้ป้าฟังว่าสิบแปดแล้วยังไม่แต่งงานขึ้นคานแน่ขึ้นคานไม่มีใครมาขออย่างเงี้ย
เออเออ อืมอืม
สมัยก่อนสิบแปดถือว่าแก่แล้วอะสิบห้าสิบหกต้องแต่งแล้วอะ
ครับ เออ
เขาก็พูดให้ฟังว่าโอ้สมัยก่อนกลุ้มใจมากลูกสาวคนนี้ทำไมไม่มีใครมาขอสิบแปดสิบเก้าแล้วอากงก็เขาก็มาขออ่าขอคือไม่รู้ตอนนี้เขาไม่ได้เล่าให้ฟังเนาะเขาก็บอกว่าอ่า
อืม อันนี้ไม่รู้รายละเอียดอืม
เราแซ่เตียเนาะอาม่าเขาแซ่ตั้ง
อืม
อยู่คนละหมู่บ้านอ่าตอนนี้เขาก็รู้จักกันก็มีเขาเรียกว่ามีคนที่เขาเป็นเฒ่าแก่มาเจรจาเนาะสมมติสมัยก่อนเขาไม่ได้เจอกันเองเนาะ
อืมอืม
ก็ขอให้บ้านนี้อย่างเงี้ยเขาก็
ครับ
ก็ต้องคุยกันผู้ใหญ่คุยกันเสร็จแล้วก็ตกลง เขาก็เลยแต่งงานตอนอายุสิบแปดถึงสิบเก้าละตอนนั้นแหละเข้ามานะแต่งงานแล้วก็เลยย้ายมาอยู่ที่บ้านอากงเนาะ
ครับ
ตอนนี้ตอนนั้นอากงก็พอมีตังค์เนาะ
อืมอืม
ก็ไม่มีปัญหาอะไรพอแต่งสักพักหนึ่งเนี่ยเขาก็ไปอากงก็ไปทำธุรกิจที่ซัวเถาเนาะอ่าแล้วธุรกิจก็ไม่ค่อยดีไงก็ขาดทุนไงเสร็จแล้วตอนหลังก็เลยลำบากลำบากคือไม่บ้านที่บ้านไม่มีเงินไงอากงเขาก็เลยหนีมาเมืองไทยเพื่อมาหาเงินส่งไปให้ที่บ้าน
อืม ครับ อืม
อาม่าเขาก็บอกว่าลำบากมากตอนเด็กๆตอนที่เขาสาวๆเนี่ยเขาท้องเนาะเขายังไม่ได้กินอะไรเลยไม่มีจะกิน
อืม
ตอนนี้อยู่เดือนก็ไม่มีจะกินคือกินแต่กินกินแต่ข้าวต้ม
ไม่มีข้าวกิน ครับ
เอ้ยไม่ใช่เขาบอกว่าข้าวต้มนี่สุดยอดแล้ว
มันอ่ะกินอะไร
กินแต่มัน เขาบอกวันไหนได้กินข้าวต้มนี่คือสุดยอดละโอ้โหขนาดนั้นเลยมาเขาเล่าให้ฟัง
อืม
เขาพูดว่ามันก็คืออาหารหลัก ข้าวต้มคืออาหารเอดีเยอะเลยข้าวสวยนี่ปีละครั้ง
ปีละครั้งเลย
ขนาดนั้นเลยแล้วก็กินกับผักดองนะแต่ป้าก็สงสัยอย่างหนึ่งก็คือว่าทำไมเขาแข็งแรงมาก
อ๋อ
เขาสุภาษิตจีนก็พูดนะหยิบหยิบอะไรเข้าปากเนี่ยคือพิษทั้งนั้น คือกินให้น้อยจะอายุยืนอ๋อแต่ไม่ใช่กินไม่จนไม่ไม่พอนะแล้วก็ไม่ดี
อืม ตาย <laughs> ครับ
<laughs> แล้วก็ตายตอนนี้ก็เลยมองว่าเฮ้ยจริงๆแล้วคนสมัยก่อนนี่อายุยืนเยอะแยะนะทั้งที่เขาไม่มีจะกินนะ
อืม
อ่ามากเรามากก็มาที่เมืองไทยอายุห้าสิบ เนาะพอห้าสิบก็มาทำอะไร พอดีก็มีหลานเนาะ เอ่อก็แต่งงานกันก็เลยมีหลานหลายคนก็เลยอาม่าก็มีหน้าที่คือเลี้ยงหลาน คราวนี้เขาเลี้ยงหลานเนี่ยเขาก็มีวิธีเลี้ยงเขาเนาะ ก็คือว่าทุกคนก็ทำงานเยอะเลยอาม่าเขาก็ว่างเขาก็มาดูแลเด็กๆเนาะเด็กๆก็จะมานอนกับอาม่าทุกคนเลย ห้องนอนก็เป็นห้องนอนเด็กแล้วอาม่าก็นอนในห้องนอนเด็กอาม่าเขาก็จะ ดูแลเด็กทุกคนเรื่องอาบน้ำอาบท่าเปลี่ยนเสื้อผ้าอะไรพวกเนี้ยอาหารการกินอะไรพวกเนี้ยอาหารการกินก็มีอยู่แล้วล่ะแต่ว่ามีคนทำอาหารต่างหากเนาะแต่ว่าอาจจะเป็นการดูแลความสะอาดทั่วไปอะไรพวกเนี้ยดูแลเลี้ยงดูแล้วก็อาจจะอาบน้ำให้บ้างหรือว่าจะพาไปเที่ยวเล่นบ้างอะไรพวกนี้
อืมอืม
ซึ่งเป็นหน้าที่ของอาม่าช่วงนั้นเขาก็จะมีเวลาสั่งสอนเนาะสั่งสอนก็คือว่าเขาก็จะมีเวลาพูดอะไรให้เรื่องราวให้ฟังเยอะแยะและอย่างที่ที่ป้าป้าอยากจะเล่าให้ฟังคือว่าเป็นอุทาหรณ์เนาะ คนแก่ที่อายุมากๆเนี่ยสมมติว่าหกเจ็ดสิบเนี่ยเวลามาเลี้ยงหลานเนี่ยสิ่งที่เขาต้องใส่เข้ามาในกระดาษผ้าขาวเนี่ยมันสำคัญมาก
อืมอืม
เพราะเขาพูดอะไรเนี่ยเด็กจะจำแล้วฟังแล้วก็พฤติกรรมของเด็กก็จะเป็นแบบนั้น หลายๆอย่างที่สังเกตดูก็คือว่าเฮ้ยทำไมเราเป็นอย่างนั้นอ๋อ เราได้ถูกสอนมาอย่างนั้นตั้งแต่เด็กๆแล้วเราไม่รู้ตัว ยังไม่ว่าเป็นภาษาไม่ว่าเป็นกริยาการกินการอยู่การเดินเนี่ยนะมันมีหมดเลย
ครับ
ที่ที่ที่เหมือนกันเขาต้องบอกว่ากว่าจะเข้าอนุบาลกว่าจะเข้าอนุบาลก็สายเสียแล้ว
อืมอืม
หมายว่าถ้าเข้าอนุบาลปุ๊บคือช้าไปแล้วที่จะสอน ขนาดนั้นเลยนะฉะนั้นมันจะสอนตั้งแต่เนี่ยเลยตั้งแต่เดินเดินคลานเลยแหละ ทุกอย่างจะซึมไปตอนนั้นหมดไม่ว่าจะเป็นท่าทางนิสัยใจคออะไรพวกนี้นะอันนี้เรื่องจริงนะเราก็ผ่านชีวิตมาเราก็พอเข้าใจนะและอีกอย่างอีกอย่างที่สำคัญคือว่าคนที่ดูดีอาหล่อมากเขาอายุยืนนะเขาอายุเกินร้อยอ่ะ
ครับ
ที่เขียนไว้ในวันเกิดคือร้อยหกปีเนาะแต่อายุจริงอาจจะสักร้อยสามอะไรเนี่ย
ทำไมบวกไปอ่ะ
เขาจะเขาจะคนจีนเขาอย่างเงี้ยหลักการของคนจีนคือเขาจะบวกสามปีสองสามปี
อืมอืม
ก็คือหมายความว่าคนจีนกับคนไทยนี่การนับตัวเลขไม่เหมือนกันแล้วคนจีนจะมีวิธีนับคือว่ามันจะเกินไปสองสามเดือนแล้วเขาจะบวกให้
ให้มันเยอะๆไว้ก่อน
สองสามปี เขาจะบวกให้เพราะว่ามันเป็นมันเป็นกฎที่ไม่เหมือนชาวบ้านงานศพที่อะไรที่ไหนเขาจะบวกให้ถือว่าเขา ดีว่าเขาอายุเกินร้อยที่วันนั้นเราคลิปก่อนที่เราดูเนี่ยเนาะ
อืม
คนอายุเกินร้อยเนี่ยเขาจะจัดงานศพสีแดง
ครับถือว่า
ทีมก็ทีมก็ยังมีชีวิตไม่ใช่ทีมเขาตอนที่เขามีชีวิตอยู่ทีมก็ก็ยังเด็กอยู่แล้วมีรูปอยู่เราก็จะเอารูปให้ดูเนาะ
ดี จำได้ครับนั่งรถเข็นแล้วตอนนั้น
เออเออจำได้ใช่ไหมยังจำได้อยู่ใช่ไหม
ครับ
เขาเขาเขาเป็นคนเลี้ยงทีมด้วยนะ
ครับจำจำได้ครับ
อ่าหมายว่าตอนว่าเขาอยู่อยู่ตอนนั้นเขาประมาณสัก เก้าสิบกว่ามั้ง
อืมอืมอืม
เออ ตอนนี้ถ้าเขาอยู่ก็ประมาณสักร้อยยี่สิบเอ่อร้อยยี่สิบปีแต่ว่าตอนนั้นเขาเขาประมาณเอาเสียเสียว่าเสียร้อยกว่าปีเนาะ
โอ้ ครับ อืมอืม
คราวนี้สิ่งที่เขา ทำสำเร็จอย่างนึงคือว่าเขาอายุยืนเพราะอะไรอยากอยากวิเคราะห์เรื่องนี้มากกว่าเรื่องอื่นอาจจะเป็นเรื่องส่วนตัวไม่อยากคุยเยอะแต่ว่าการที่คนจะยืนที่ว่ามันเพราะอะไร เขาอยู่ตามเมืองจีนลำบากมากเลยอ่ะกินก็ไม่มีกินกินแต่เผือกแต่มันอ่ะแล้วเขามาเมืองไทยอายุห้าสิบเขาถึงจะได้กินดีอยู่ดีนะ
ไม่รู้เหมือนกัน ครับ
อ่ามีอาหารการกินครบถ้วนเนาะ
จะว่าจิตใจผ่องใสก็ใช่ป่ะ <laughs> เขาก็คงจะเครียดอยู่เหมือนกันนะ
เขามาอยู่เมืองไทยเขายัง ไม่ใช่เขาจะอยู่มาอยู่เมืองไทยอันที่หนึ่งนี่นะเขาก็ไม่ได้กินต่างกันที่เมืองจีนเท่าไหร่หมายความว่าเขา
ตอนแรกๆอืม
เขาก็ยังไม่กินหมูเห็ดเป็ดไก่เขาก็ไม่กิน
เพราะว่าเขาไม่ชินหรือเปล่า
เขาเขาบอกเขากินน้อยเขาไม่ชอบเขาก็จะกินผักอยู่
เพราะ เพราะเขาเป็นอย่างนั้นมาตั้งแต่แรก
เขาก็กินข้าวต้มอยู่ คือมันชินไปแล้ว
อืมกินหนักๆไม่ไหวแล้ว
แล้ว เหมือนที่เจ๊กุยเคยพูดในในคลิปที่ที่แล้วคนจีนทั่วไปที่อายุยืนเพราะว่าเขากินอาหารเนี่ย ธรรมดาธรรมดาเขาจะกินหรูต่อเมื่อเทศกาลเท่านั้นอาม่าเราก็เป็นเหมือนกัน
อืม
คือเขาจะกินธรรมดามากเลยเขาจะไม่กินหมูเห็ดเป็ดไก่เลยนะ
เขาจะกินซ้ำๆได้ไหม
อาหารเขาจะแยกเลยนะเขาจะกินซ้ำๆไม่ใช่ซ้ำหรอกมันก็เป็นอาหารหลากหลายแต่ว่ามันจะเป็นผักซะส่วนมากแล้วก็จะเป็นข้าวต้ม
อืม
ข้าวสวยเขายังไม่กินเลย นะดังนั้นฉะนั้นแล้วเขาก็จะกินแบบง่ายๆทุกวันทุกวันอันนี้คืออันที่หนึ่งเลย เขาถึงอายุยืนอันที่สองอะไรรู้ไหม เขาอารมณ์ดีมาก
อืม
ป้าตั้งแต่เกิดมาจนอยู่กับเขามาตลอดชีวิตนี่นะเขาไม่เคยโกรธใครเลย
อืมอืม
ทีมจำไว้ ไม่เคยโกรธใครเลยทำให้อะไรดีหรือเปล่า
อะไรครับสุขภาพจิตดี
ตัวเองดี คนที่ไม่เคยโกรธเนี่ยการโกรธเสียพลังงานไปมหาศาลทำไมคนผู้ชายตายเร็วผู้หญิง
กดขี้กดกว่า
ขี้โกรธ ชอบอาฆาตชอบโกรธชอบทำร้ายคนอื่นชอบเอาชนะ
ขี้ เอาชนะ
มันเลยตายเร็ว
ไม่ไม่ปล่อยวาง
อาม่าที่ยืนคือเขาไม่เคยโกรธใครเลย หลานดื้อขนาดไหนเขายังไม่เคยตีเลยเขายังไม่เคยด่าแบบ
อ๋อไม่เคยใช้กำลัง
ถึงจะถึงจะมีอุปรมสอนแต่ไม่ไม่โกรธ ไม่มีอารมณ์โกรธป้าก็สงสัยว่าทำไมเขาไม่โกรธป้าก็สังเกตดูเนาะทำไมเขาไม่โกรธเลยเขาก็พูดให้ฟังว่าคือเขาถูกสอนมาว่าอย่างนี้ ให้เมตตากรุณา
อืม
ทุกอย่างมีเหตุผลเนาะป้าก็สังเกตดูคนที่มาเยี่ยมเขาเนี่ย คืออยู่ที่บ้านเนาะจะมีคนมาเยี่ยมเขาบ่อยมากเลย
มีด้วยเหรอครับ
เยอะ
มาเยี่ยมเหรอ
มาเยี่ยมก็หมายความมามาแวะเวียนแวะมาคุยมา
อันนี้ไม่รู้เลยนะเนี่ย ที่นู้นเขาอยู่คนเดียวแบบไม่มีใครมาเพื่อนไม่มีอะไร
บ้านเก่าบ้านเก่าอันนี้มันบ้านใหม่
บ้านใหม่คือเขาเริ่มอยู่คนเดียวใช่ไหม
เพราะคนรุ่นเขาตายไปหมดแล้ว
ลืมลืมไปว่าเขาร้อยปีแล้ว
คือตอนที่เขาอายุสักหกสิบเนี่ย
อืม
คนมาเยี่ยมเขาบ่อยมาก
คือมีมิตรกัลยาณมิตรเยอะ
คล้ายๆคนมาคุยกับเขาเยอะ
มาคุยอะไรครับ
ก็คุยเรื่องทั่วๆไป
คนอายุเท่าๆกันเนี่ยหรือว่าเด็กกว่า
ว่าไม่มีหลากหลายเลยหลากหลายคือตอนนี้ประเด็นคือสิ่งที่สิ่งที่ได้ได้ได้สังเกตที่คนมาคุยกับเขาคือว่าเขาคุยกับทุกคนด้วยหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสแล้วก็ฟัง
หลากหลายเลยเหรอ เขาเป็นคนฟังที่ดี
เขาเป็นคนฟังที่ดีมากเขา
เขาพูดภาษาไทยได้ครับ
คนที่มาหาเขาคนจีนหมด
<laughs> ทูตตรงตั้งตรงตั้งเจ๊จิ๋วเจ๊จิ๋วหมด
คนจีนหมดเออเต้จิ๋วหมดเขาก็เป็นคนที่ฟังเนาะก็คนที่ก็มาคุยก็คุยกันเป็นชั่วโมงบางทีก็คุยเรื่องอะไรก็ไปนั่งฟังดูเนาะ อ๋อ เขาเป็นคนฟังที่ดี
เขามาระบายให้ฟังวะ
เออเขามาเล่าให้ฟัง
แล้วให้ถามว่า
เหมือนจิตแพทย์เลย
แนวคิดถามอะไรอย่างเงี้ย
เออเหมือนจิตแพทย์เลยก็คือว่า
แล้วเขาแนะนำ
แล้วเขาก็แนะนำในฐานะผู้ใหญ่เนาะเขาก็คุยเนาะเขาหกสิบกว่าแล้วนั้นเจ็ดสิบอะไรพวกเนี้ยเจ็ดแปดสิบก็ถือว่าผู้ใหญ่มากแล้วก็จะมีคนห้าหกสิบมาคุยกันอะไรพวกเนี้ยเยอะแยะคุยแล้วเขาก็แนะนำแล้วป้าก็นั่งฟังอยู่อ๋อเขาแนะนำดีว่ะคือเขาปลอบปลอบใจด้วย
อืม
แล้วเขาให้ข้อแนะนำที่ลักษณะที่
ให้กำลังใจ
เหมือนกับ positive thinking
เออ
ภาษาภาษาอังกฤษก็แล้วกันคิดในแง่บวกหมดเลยมันจะเป็นอย่างนี้เพราะมันเป็นอย่างนั้นแล้วก็ต้องทำใจแล้วต้องทำดีต้องอะไรมันเป็น positive thinking นั้นไม่มีการดุด่าว่ากล่าวคุณจะเขาจะพูดอะไรไม่ดีอะไรก็อะไร ก็คือ positive thinking ไง
อืม
แล้วก็คนที่รับฟังได้ระบายออกใช่ไหม
ครับ
เขากลับไปยิ้มแย้มแจ่มใสใช่ไหมแล้วก็เลยมาบ่อยๆมาคุยบ่อยๆเอามาคุยเรื่องนู้นนี่เขาก็ฟังเพราะเขามีเวลาด้วยแหละ
อืม
เขามีเวลาทั้งวันอะใครจะมาฟังอะไรก็คุยคุย อันนี้คือสิ่งที่เราต้องเรียนรู้จากคนในอดีตเนาะ คืออันที่สองคือเขาเป็นคนเมตตากรุณาแล้วก็เป็น positive thinking คิดในแง่บวกทำให้เขามี ผลสะท้อนกลับคืออะไร
เขาก็บวกเองด้วย
สุขภาพจิตดี
ครับ
เขาก็บวกเองด้วย ถึงอายุเกินร้อยไง
อืม
อันนี้คือข้อที่สองข้อที่สามคืออะไรรู้ไหม
มีหลานเยอะ
ข้อที่สามก็คือ <laughs> หลานหลานถ้าเทียบบ้านบ้านอื่นไม่เยอะ
เที่ยธรรมดา
เออไม่เยอะไม่เยอะ
คนอื่นเยอะกว่า
คนเยอะก็เยอะเอาเอาที่สามคือเขายึดนั่นในหลักธรรมเรื่องอ่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วสังเกตอยู่จากอาจารย์ที่เขาไหว้เจ้า
อืม
เขานึกถึงหลักยึดของคุณธรรม คุณธรรมคือหมายความว่าเขาก็พูดเสมอว่าที่เราได้ดีทุกวันนี้เพราะเรามีคุณธรรม
อืม
ที่เราค้าขายประสบความสำเร็จเพราะเรานับถือองค์เทพแล้วก็เรา
เออเขาจะบอกเขาจะบอกตลอด
องค์เทพช่วยเหลือ
อืม
อ่าแล้วก็ เรามีคุณธรรมในการค้าขายไม่โกงใคร
เราซื่อสัตย์
ค้า ใช่ซื่อสัตย์แล้วก็ค้าขายเนี่ยไม่ต้องกำไรเยอะกำไรพออยู่ได้แล้วให้ลูกค้าเนี่ยพอใจ
เออ เราก็อยู่ได้
อันนี้เขาพูดให้ฟังอ่าอันนี้หลัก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 ที่เขาสอนป้าเขาบอกว่าเอ๊ะสิ่งที่สำคัญก็คือเราต้องเป็นผู้ให้
อืม
เออเขาบอกว่าเนี่ยเรามีอะไรก็ก็แจกจ่ายเนาะสมมติว่าการกินการอะไรเนี่ยขนมขนมมีเยอะแยะเขาก็ไปแจกเนาะ
อืม อืม
เด็กเด็กเด็กแล้วเขาก็ชอบให้เด็กมารับขนมอะไรพวกนี้ ก็สังเกตดูแล้วว่ามันเป็นลักษณะของผู้ให้ เขาไม่ได้เขาไม่ต้องการทรัพย์สินอะไรเลยเขาเป็นคนไม่มีทรัพย์สินอะไรเลย
ครับ อืม
เสื้อผ้าเขาก็เก่าๆเสื้อตัวนี้ยังใช้ได้อยู่ใช้กันเก่าแก่ก็ไม่เคยซื้อเสื้อผ้าปีนึงซื้อเสื้อใหม่ครั้งเดียว เพราะความที่ว่าคนอื่นต้องการให้เขาเปลี่ยนเนาะคือเป็นคนสมถะมากไม่มีทรัพย์สินอะไรสักอย่างกินก็สมถะอยู่ก็สมถะแล้วก็หน้าที่เขาคือคุยกับคนที่เขามีปัญหาหรือให้เลี้ยงดูลูกหลานๆเอาคนอย่างนี้ไม่อายุยืนได้ยังไง
อืม ครับ
ไม่มีความกังวลอะไรทั้งสิ้นไม่เคยกังวลไม่เคยนอนไม่หลับ
อืม
อยู่กับเขาเคยไม่เคยเห็นเขานอนไม่หลับพอถึงเวลาเขาหลับไปเลยเช้าตีห้าก็ตื่นเลยแล้วก็ดูแลหลานๆไปเรียนหนังสืออันนี้คือสิ่งที่เราต้องยึดว่าสามอย่างก็คือว่าอันที่สามก็คือต้องเป็นผู้ให้ อย่าเป็นผู้รับและสิ่งที่เราได้มาคือบุญกุศลจะส่งให้เราอายุยืน
ครับ อืม
อันนี้คือหลักเกณฑ์
นี่วิเคราะห์ง่ายๆเลย
หลักเกณฑ์ที่เราอยากยึดว่าทำไมเหล่าม่าอายุเกินร้อยร้อยสามปีทำไมอายุเกินร้อยปี แล้วทำไมเขามีความสุข เพราะเขาสมถะ
อืมเขาไม่ยึดไม่ยึดติด
เขาไม่โลภมาก แล้วเขาคิดว่าการค้าเจริญรุ่งเรืองได้ดีเพราะเทพสั่งช่วยสั่งสอนส่งสอนส่งเสริมแล้วก็
อืม
นับถือคุณธรรมก็หมายว่าเขาไปไหว้เทพเจ้าเนี่ยเขาไม่ได้ไหว้เพื่อจะไปขอเงินขอทองไม่ใช่เขาขอให้ครอบครัวปลอดเขาไม่เคยขอเงินกับเทพเจ้าเขาขอให้ครอบครัวปลอดภัยขอให้สุขภาพดีขอให้หลานหลานเรียนเก่งๆขอให้เป็นคนดีอะไรพวกนี้เขาไม่เคยบอกไปขอเงินเยอะๆไม่เคยฉะนั้นสิ่งที่เขาการค้าขายก็คือค้าขายเพื่อเป็นอาชีพหาเงินเข้ามาใช้จ่ายเนาะฉะนั้นเป็นสิ่งที่เราก็เป็นสะท้อนอย่างเราว่าสิ่งที่เราเกิดขึ้นคือว่าเราต้องคิดเสมอว่า
เข้าใจ อืม อืม
ถ้าคุณอยากทำทำดีแล้วคุณก็ต้องได้ดีอันนี้คือกฎธรรมชาติของมัน แต่ผมสัมผัสมาแล้วว่าคนถ้าคุณอยากอายุยืน คุณต้องเปลี่ยนทัศนคติคุณก่อนคืออย่า โลภมาก
อืม
ปล่อยวางแล้วก็ให้คนอื่น รับประกันอายุยืน อันนี้คือข้อสรุปที่วันนี้คุยกันวันนี้
โอ้โหสุดยอดครับ
อืมเราสอนลูกแต่อัดคลิปไปด้วยเผื่อทุกท่านอยากไปใช้ประโยชน์
ไม่เคยได้ยินเลยครับเพิ่งเคยรู้ครั้งแรกไม่ไม่รู้ว่าเรามาแปลกใจที่มีคนมาหาอะที่ไม่รู้ว่า
อืม อ่า
งั้นแสดงว่าเขาให้เกียรติให้นับถือนะเขาถึงมาหาเปล่า
คนนับถือเยอะมากเอ
เยอะอย่างนั้นเลยเหรอ่
อเพราะไม่ญาติญาติเพื่อนเพื่อน
ทั้งที่เขาไม่ได้ไม่ได้ทำการค้าไม่ได้อะไรนะถูกไหมหรือเขา
ก็สิ่งสิ่งสำคัญตอนนี้คือ มาคุยกับคนนี้สบายใจอ่ะ
เออถือว่าเขาไม่ได้เป็นคนที่ประสบความสำเร็จในทำการอาชีพไม่ได้ทำอย่างนั้นเนาะ
เป็นแม่บ้านตลอดชีวิต
ตั้งแต่แรกแล้ว
ก็แต่งงานมาก็คือมีลูกแล้วมีหลานเลี้ยงหลานแค่นั้นเอง
อืมอืมอยู่ข้างหลัง
แต่เขาดูเขามีความแต่ดูเขามีความสุขมาก ดูเขาไม่เห็นมันจะเดือดร้อนอะไรกันกับการที่แล้วเขาก็ไม่ชอบไปไหนด้วยถ้าไปไหนก็คือมีเทศกาลมีงาน
อ๋อ ไปห้างนี่ไปปะไปบิ๊กไปบิ๊กซี ไม่มีอ่ะ
<laughs> ไม่มี
พาไปบิ๊กซีไปกิน
ไม่ไปไม่มี
สเวนเซ่นเนี่ย
ไม่มี ไม่มีไปนอกๆคือไปไหว้เจ้าไปดูงิ้วไป หาญาติอะไรพวกเนี้ย ไม่ได้ทำอย่างอื่นเลยไป
อันนี้ผมสัมผัสเขาน้อยมากสักห้าปีหกปีมั้ง
ไม่ได้ไปเที่ยวจะไปสัมผัสอะไรห้าขวบถึงสี่ห้าขวบจะไปจำอะไรได้
ถ้าตอนทีม ห้าขวบมั้ง ครับ
แต่สิ่งที่เขาให้มากคือเขาให้เวลากับหลานๆเยอะอย่างทีมนี้เขายังให้เวลาดูแลตลอดตอนที่ทีมเล็กๆเขาก็ดูแลตลอด
อืม อืมตอนนั้นอยู่ลำปาง
เพราะ เพราะว่ามีน้องอีกคนเนาะก็เลยทีมตัวเล็กๆก็ ก็ก็ช่วยกันดูแลกันไปอะไรพวกนี้เขาก็นั่งว่างๆเขาก็ ก็ไกวเปทีมไปเรื่อยๆ
อืมอืม
บรรพบุรุษเราคือ เงาสะท้อนสิ่งที่เป็นเรา
แนวทางของช่องเราดีกว่าปา
อืม
ช่องเรานี่จะมีคลิปเจ๊กุยนี่
ก็เจกุยนี่ก็จะพยายามหาประเด็นไปคุยเขาอาจจะสัก
เป็นไงบ้าง เขาอยู่กรุงเทพอ่ะ
อยู่กรุงเทพ
อ๋อ
สามเดือนสักครั้งหนึ่งไม่เป็นไรผมก็อยู่กรุงเทพมายี่สิบปีสบายมาก
เห็นมีมีคนชอบเจ๊กุยเยอะเหมือนกันนะทักมาทักอะไร
คือ ผมว่าเขามีความสามารถแล้วก็มีทักษะ
ในการอธิบายสูง
ทักษะแล้วก็มีความรู้จริงผมไม่มีอะไรเลยเท่ากับศูนย์จริงๆเรื่องที่ผมมีความรู้เยอะมันมีแต่ว่าผมไม่ใช่ความรู้เรื่องแต้จิ๋วอะไรเลยน้อยมากแล้วไม่ไม่สนใจด้วยตอนเด็กๆเนี่ยไม่เคยสนใจไม่เคยคิดว่าตัวเองเป็นคนจีนด้วยไม่เคยคิดว่าจะเรียนภาษาจีนด้วยเกลียดภาษาจีนที่สุด
น้อยกว่าเขา อ๋อ เพิ่งมาคิดตอนหลังๆแล้ว
เพิ่งมาคิดตอนที่ไปค้าขายเมืองจีนแล้วพูดจีนไม่ได้อะ
เรารู้สึกว่าทำไมเรา
เออรู้สึกว่ามันมันมันเสียดายเออก็เลยไปฟื้นรื้อฟื้นคือคุณต้องเข้าใจอย่างหนึ่งนะคุณไม่จำเป็นต้องเกิดเก่งตั้งแต่เกิดหรอกความสามารถมันหาได้อย่างที่ผมบอกอะตอนเด็กผมเป็นคนอันดับหนึ่งเลยครับการเกลียดภาษาจีน
อืม
ชีวิตคนเรานี่ไม่จำเป็นทำต้องทำในสิ่งที่ตัวเองรัก
อืม
แต่ว่ารักสิ่งที่สิ่งที่ตัวเองทำ
เออให้มีความสุข
เออเออ
ก็พอแล้ว
ตอนนี้ขายรถเป็นผมเป็นเซลแมนผม
เป็นไงเซลแมน
จะบอกให้เลยอย่างหนึ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่า ผมเกลียดอาชีพเซลแมนผมเลยอยากลองดูว่าถ้าเป็นเซลแมนมันจะเป็นยังไง
อ๋อแล้วเป็นไงครับเป็นมากี่ปีอะเจ็ด
เป็นไปเจ็ดปีอ่า
เบื่อเบื่อไหมครับขายรถ
ผมก็เป็นเซลแมนขายรถเจ็ดปีก็จะบอกสิ่งอย่างหนึ่งคือว่าถ้าเราไม่ชอบอะไรเนี่ยเราลองทำดู
อืม อืม
เดี๋ยวมันก็ชอบเอง
อาจจะเจอมุมมองใหม่ๆด้วยเนาะเออ
เราก็ได้เห็นมุมมองใหม่ๆไงเฮ้ยเป็นเซลแมนนี่มันไม่ได้ยากอะไร
เหมือนกันเนี่ยตอนแรกผมก็ไม่ชอบยูทูบเบอร์นะตอนนี้เราก็ลองเป็นดู
อืม อืม
ก็ได้พบอะไรแปลกๆเยอะเลยประสบการณ์ชีวิตที่ มีอะไรแปลกใหม่ ก็ก็ดีครับลองทำดูก็เดี๋ยวช่องเราต่อจากนี้ก็คงจะมีการอัปเดตมากขึ้นเนาะของผม เออก็จะมีซีรีส์ มาเฟียงเราก็ใครสนใจก็ไปดูจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับวงการบันเทิงเนาะใครชอบริวเตอร์หัวเนี่ยผมมีมี มีสกู๊ปมีอะไรให้
พรุ่งนี้ พรุ่งนี้เราจะปล่อยคลิปพรุ่งนี้
อ๋อครับผม
เที่ยง มาเฟีย สอง
ครับเรื่องเกี่ยวกับวงการบันเทิงเนาะ
เชิญชม
ว่า มันโหดแค่ไหนใครอยากจะไปดูก็ดูของป้าเป็นไงครับซีรีส์
ก็พระเจ้าตากสิน
อันนี้เรียบเรียงเลยยังครับ
เอ่อกำลังจะเริ่มต้นแล้ว
สุดยอดอันนี้ต้อง
แต่ว่าแต่ว่าก่อนหน้านั้นเราจะมีอย่างที่ค้างค้างท่านผู้ชมไว้คือ episode หก กองพลเก้าสิบสามอันนี้อ่านเรียบร้อยแล้วท่านที่เบื่อเรื่องประวัติศาสตร์อย่าไปดู
กองพลเก้าสามครับ ลึกเลยอันนี้
ประวัติศาสตร์ล้วนๆเสียเวลาไปดู
อันนี้คือหนักเลย อันนี้ผมไม่ได้อัดด้วยใช่ไหมอันเนี้ย
คือผมไม่เชียร์ให้ดูถ้าคนไม่ชอบเรื่องนี้
แต่เท่าที่ผมเห็นนะคนจะชอบเรื่องอาหารอะไรที่มันง่ายๆนะเออที่มันแบบ
เออใช่ใช่แต่ผมจำเป็นต้องทำให้มันให้มันจบ
สบายๆอันหนักๆนี่คนจะคนมันจะ มีเฉพาะกลุ่มไง
เออมันเสียของ
อาหารอย่างเงี้ยมันจะง่ายเข้าถึงง่ายกว่าเยอะเลยอะเท่าที่เห็นนะ
เออ เดี๋ยวแต้จิ๋วสามครับตอนนี้ผมตั้งเป้าไว้แล้วนะครับแต้จิ๋วสามแล้วก็แน่ๆแล้วครับตอนนี้มีคนเรียกร้องเยอะคือ
อะไร
ทัวร์อาหารแต้จิ๋วที่ซัวเถา
โอ้โห
อ่าอันนี้จัดแน่นอนครับแต่ว่า
หมายถึงว่าเราจัดให้แฟนเพจ
ขอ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 วัคซีนฉีดให้ครบกันก่อนกัน
แฟนคลับ อ๋อ
<laughs> แล้วเราไปกัน
ก็ขอบคุณแฟนคลับที่ติดตามมาถึงตอนนี้เนาะก็เดี๋ยวจะมีต่อเนื่องก็อยากให้ช่วยช่วยกันหน่อยตอนนี้อยากให้มันถึงสักเอ่อหนึ่งแสน
เอาห้าหมื่นกันเถอะ
ห้าหมื่นนี้ก็เริ่มเหนื่อยครับอยากให้ทุกคนช่วยแชร์ช่วยสนับสนุนหน่อยเนาะ
ช่วยแชร์ดีกว่าคนแชร์จะทำให้มีมีมีคนดูเยอะขึ้น
ใช่ถ้าเกิดอยากให้มันแพร่หลายออกไปเนาะแล้วก็ Facebook DB ซัวเถาก็คนไลค์เพิ่มขึ้นตลอดเนาะแล้วก็แต่ชอบมีคนทักมาเยอะนะบางอันก็จะพยายามตอบนะบางอันก็ยาวมากโอ้โหเขียนมาแบบ
เป็นบทความเลยบทความ
โอ้โหเยอะแนะนำอะไรไม่รู้บางคนอ่ะ
คือเราก็อยากรู้มีความรู้เพิ่มเนาะคนท่านผู้ชมบางคนบางท่านก็มีความรู้มากกว่าเราเยอะแต่เหตุผลที่ที่เราเรามีโอกาสได้คุยอย่างนี้ก็เพราะเหตุผลก็คือว่าเราชอบทำในสิ่งที่เราไม่อยากทำเนี่ย
ใช่บังเอิญบังเอิญโคตรบังเอิญเลย
บังเอิญ บังเอิญ
ไม่น่าเชื่อ
เออ
ก็ทำต่อไปครับถ้ามีคนดูก็ทำต่อถ้าไม่มีคนดูก็ไม่รู้เหมือนกัน
ครับ ขอขอขอช่วยแชร์หน่อยเพราะว่าเราจะได้ช่วยกันเผยแพร่วัฒนธรรมเรามีหน้าที่เผยแพร่เนาะตอนนี้เราต้องขอเวลานิดนึงว่าเวลาเราก็อาจจะกระชั้นนิดนึงก็เราพยายามทำให้ดีที่สุดแล้วกัน
ครับ ช่วงนี้ทำบ่อยหน่อยเพราะว่าโควิดด้วยไม่งั้นเราอาจจะแบบอยู่คนละที่คนละทางเนี่ยเดี๋ยวฝากไว้ด้วยเนาะช่วงหลังอาจจะไม่มีดูเท่านี้แล้วนะก็ใครรีบอยากดูก็รีบดูเนาะโอเคงั้นวันนี้เราจากกันแค่นี้เนาะ
ครับสวัสดีครับ
โอเคขอบคุณมากครับ